ก็จะไปดูเนื้อหาการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตนะคะ วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ ในกรณีที่กิจการมีงานระหว่างทำต้นงวดยกมานะคะ และต้นทุนการผลิตต่อหน่วยของแต่ละงวดไม่เท่ากัน การคำนวณต้นทุนต่อหน่วยก็จะมีความยุ่งยากมากขึ้นนะคะ เนื่องจากจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำต้นงวด ได้รับภาระต้นทุนมาจากงวดก่อน และเมื่อเรานำมาผลิตต่อ ก็ต้องรับภาระต้นทุนของงวดปัจจุบันเข้าไปด้วยนะคะ กรณีนี้กิจการมีทางเลือกปฏิบัตินะคะ ขึ้นอยู่กับข้อสมมติเกี่ยวกับทางเดินต้นทุนอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก สอง วิธีเข้าก่อนออกก่อน ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูวิธีแรกค่ะ วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนั่นเอง สำหรับวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ เราจะคำนวณต้นทุนต่อหน่วยเทียบสำเร็จรูปของสินค้าที่ผลิตเสร็จทั้งในส่วนที่ยกมาจากงวดก่อน และส่วนที่ผลิตในงวดปัจจุบันนะคะ เพื่อใช้ในการจัดสรรต้นทุนการผลิตให้กับสินค้าที่ผลิตเสร็จและโอนออก และจัดสรรให้กับงานระหว่างทำปลายงวดค่ะ สำหรับต้นทุนต่อหน่วยเทียบนะคะ เราจะได้จากการหารต้นทุนการผลิตรวม ซึ่งยอดรวมตรงนี้นะคะ เป็นยอดรวมทั้งต้นทุนที่ยกมาของงานระหว่างทำต้นงวด และต้นทุนที่เกิดขึ้นในงวดปัจจุบันนะคะ หารด้วยจำนวนหน่วยเทียบสำเร็จรูปของสินค้าที่ผลิตค่ะ เราไปดูตัวอย่างในการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตนะคะ วิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักค่ะ จากตัวอย่างนะคะ เรามีข้อมูลของกิจการนะคะ บริษัทหน้าไม้ในเดือนมีนา สองห้า เอ็กซ์ เก้า ของแผนกที่หนึ่งนะคะ บริษัทหน้าไม้นะคะ แผนกที่หนึ่ง มีงานระหว่างทำต้นงวดจำนวนห้าร้อยหน่วย แล้วก็มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าดังนี้นะคะ มีงานระหว่างทำนะคะ ต้นงวด ห้าร้อย หน่วยนะคะ ซึ่ง ห้าร้อย หน่วยได้ใช้วัตถุดิบไป สี่พันห้าร้อย ต้นทุนแปลงสภาพ สองพันแปดร้อย นะคะ ต้นทุนรวมยกมาอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย ขั้นความสำเร็จของการใช้วัตถุดิบใช้ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นทุนแปลงสภาพใช้ไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหน่วยที่เริ่มผลิตในงวดนี้มี ห้าพัน หน่วยนะคะ หน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออก สี่พัน หน่วย มีจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำปลายงวด หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย ซึ่งงานระหว่างทำปลายงวด มีขั้นความสำเร็จของวัตถุดิบอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้นทุนแปลงสภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้นทุนที่เกิดขึ้นในงวดนี้ของแผนกที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยนะคะ วัตถุดิบทางตรง สี่หมื่นห้าพัน ต้นทุนแปลงสภาพ หกหมื่นหกพัน ค่ะ เราจะไปดูแต่ละขั้นตอนของการจัดทำรายงานต้นทุนการผลิตวิธีถัวเฉลี่ยโดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่งนะคะ เป็นการคำนวณจำนวนหน่วยนับหรือหน่วยกายภาพนั่นเองนะคะ เราไปดูส่วนที่หนึ่งค่ะจำนวนหน่วยที่ต้องผลิต แล้วก็คำนวณจากจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำต้นงวดนะคะ ซึ่งเท่ากับ ห้าร้อย หน่วยนะคะ บวกกับจำนวนหน่วยเริ่มผลิตของงวดนี้ ห้าพัน นะคะ ได้จำนวนหน่วยที่ต้องผลิตอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ต่อมาจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ค่ะ คำนวณได้จากจำนวนหน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออก สี่พัน หน่วย บวกจำนวนหน่วยของงานระหว่างทำปลายงวด หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้จำนวนหน่วยที่ผลิตได้ ห้าพันห้าร้อย ซึ่งนะคะจำนวนหน่วยที่ต้องผลิตจะเท่ากับจำนวนหน่วยที่ผลิตได้ค่ะ ต่อมาขั้นที่สอง เป็นการคำนวณหน่วยเทียบสำเร็จรูปนะคะ คำนวณหน่วยเทียบของงานที่ผลิตเสร็จและโอนออก แล้วก็หน่วยเทียบของงานระหว่างทำปลายงวดนะคะ งานระหว่างทำปลายงวด ขออภัยค่ะ จำนวนหน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออกนะคะ สี่พัน หน่วย ซึ่งเราผลิตสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันใช้วัตถุดิบทางตรงไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอา สี่พัน คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้หน่วยเทียบของวัตถุดิบ สี่พัน นะคะ สำหรับต้นทุนแปลงสภาพเราก็ใช้ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเอา สี่พัน คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ สี่พัน หน่วย ต่อมาหาหน่วยเทียบของงานระหว่างทำปลายงวดค่ะ เรามีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะคะ ซึ่งขั้นความสำเร็จของงานระหว่างทำปลายงวด มีการใช้วัตถุดิบไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้หน่วยเทียบ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ต่อมาต้นทุนแปลงสภาพค่ะ ขั้นความสำเร็จใช้ไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หน่วยเทียบ สามร้อย แล้วเราก็รวม หน่วยเทียบนะคะ ของวัตถุดิบ สี่พัน บวก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ได้ ห้าพันห้าร้อย ต้นทุนแปลงสภาพค่ะ สี่พัน บวก สามร้อย ได้ สี่พันสามร้อย นะคะ ต่อมาขั้นที่สามค่ะ การรวบรวมต้นทุนของช่วงการผลิตนะคะ เรามีต้นทุนของงานระหว่างทำต้นงวดยกมาด้วยนะคะ สำหรับวัตถุดิบทางตรงอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ต้นทุนแปลงสภาพ สองพันแปดร้อย นะคะ ต้นทุนรวม เจ็ดพันสามร้อย นะคะ สำหรับต้นทุนการผลิตของงวดนี้นะคะ มีการใช้วัตถุดิบไป สี่หมื่นห้าพัน ต้นทุนแปลงสภาพ หกหมื่นหกพัน นะคะ ยอดรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อมาบรรทัดสุดท้ายจะเป็นการ รวมต้นทุนการผลิตทั้งหมดนะคะ ในช่องวัตถุดิบ ก็เอาของงานระหว่างทำต้นงวดบวกงวดนี้ค่ะ สี่พันห้าร้อย บวก สี่หมื่นห้าพัน ได้ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ต้นทุนแปลงสภาพค่ะ ของต้นงวด สองพันแปดร้อย นะคะ ในระหว่างงวดที่เราใช้ไปอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ได้ต้นทุนแปลงสภาพยอดรวม หกหมื่นแปดพันแปดร้อย ช่องต้นทุนรวมก็รวมออกมาเหมือนกันเลยค่ะ ต้นทุนของงานระหว่างทำต้นงวด เจ็ดพันสามร้อย บวกต้นทุนของงวดนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ได้ยอดรวมต้นทุนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย นะคะ ต่อมาขั้นที่สี่ค่ะ การคำนวณต้นทุนต่อหน่วยเทียบนะคะ เราก็จะเอายอดรวมนะคะ ในช่องนี้ค่ะ ต้นทุนการผลิตยอดรวมในช่องวัตถุดิบก่อนนะคะ ไปดูวัตถุดิบก่อน วัตถุดิบนะคะ มีต้นทุนรวมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ เราก็หารด้วยหน่วยเทียบของวัตถุดิบที่เราคำนวณไว้ในขั้นที่สอง ก็คือ ห้าพันห้าร้อย หน่วยนะคะ หารออกมาได้วัตถุดิบทางตรงต่อหน่วยเทียบสำเร็จรูปคือ เก้า บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปต้นทุนแปลงสภาพมียอดรวมอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย เราก็หารด้วยหน่วยเทียบของต้นทุนแปลงสภาพคือ สี่พันสามร้อย หน่วยนะคะ หารออกมาได้ สิบหก บาทต่อหน่วยนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ไปคำนวณนะคะ ต้นทุนต่อหน่วยซึ่งเป็นยอดรวมนะคะ เอา เก้า บาทบวกด้วย สิบหก บาทได้ ยี่สิบห้า บาทต่อหน่วยค่ะ ต่อไปขั้นที่ห้าค่ะ การจัดสรรต้นทุนให้กับหน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออก แล้วก็จัดสรรให้กับงานระหว่างทำปลายงวดนะคะ เรามีหน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออกเนี่ยทั้งหมด สี่พัน หน่วยนะคะ สี่พัน หน่วย แล้วก็คูณด้วยต้นทุนต่อหน่วยที่เราคำนวณไว้ได้เลยนะคะ คือ ยี่สิบห้า บาท ก็จะได้ต้นทุนของหน่วยที่ผลิตเสร็จและโอนออกเท่ากับ หนึ่งแสน นั่นเองนะคะ ต่อไปจัดสรรต้นทุนให้กับงานระหว่างทำปลายงวดค่ะ งานระหว่างทำปลายงวดนะคะ มีหน่วยเทียบของวัตถุดิบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย คูณด้วยวัตถุดิบต่อหน่วยเทียบคือ เก้า บาทนั่นเองนะคะ ได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ ต่อไปสำหรับต้นทุนแปลงสภาพมีหน่วยเทียบอยู่ที่ สามร้อย นะคะ สามร้อย ก็คูณด้วยต้นทุนแปลงสภาพต่อหน่วยคือ สิบหก บาทนะคะ ได้ สี่พันแปดร้อย แล้วก็รวมยอดนะคะ ต้นทุนที่เราจัดสรรให้กับงานระหว่างทำปลายงวดค่ะ หนึ่งหมื่นสามร้อย นะคะ แล้วเราก็รวมบรรทัดสุดท้ายค่ะ ต้นทุนที่เราจัดสรรให้กับงานที่ผลิตเสร็จและโอนออก หนึ่งแสน บวกด้วยต้นทุนที่เราจัดสรรให้กับงานระหว่างทำปลายงวดคือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย รวมกันออกมานะคะ ได้ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ซึ่งยอดรวมนี้จะเท่ากับขั้นที่สามที่เรารวมไว้นั่นเองนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ